สวัสดีนะครับผม FC นะครับสวัสดีทุกคนนะฮะทางช่องของ บังอีนะครับผมนะครับ คลิปนี้นะก็สำหรับ1เซตนะครับผม นะสำหรับ1เซตต่อเลยนะครับ เซตนี้คือลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยนะใช้งานได้เลย นะครับ ก็จะมี ตัวนกตัวลำโพงตัวคืนตัวแมมพร้อมต่อเลยนะครับผมนะฮะ นี่เป็นเซตพร้อมต่อนะพร้อมนกสตาฟแท้เลยสตาฟเนื้อนะครับผม นะเป็นงานสตาฟเนื้อนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะกดไลค์ด้วยนะครับผมนะคลิป ทางช่องเรานะครับ นี่เป็นขนแท้นะครับผม นะ ขนแท้แน่นอนนะครับผม นะ นกเข้ามาตีแน่นอนนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นชุดบ่วง นะครับสำหรับชุด บ่วงเซตของ1ชุดนะก็จะมี31บ่วง นะเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ นะเป็นห่วงทองเหลืองนะงานผลักสีใบไม้แห้ง งานเอ็นสีใบไม้แห้งนะเป็นงานสีใบไม้แห้งทั้งชุดเลยนะครับคุณลูกค้า งานสวยนะครับพร้อมลังเก็บเลย นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสียงสำหรับ เสียงนกอีลุ้มนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงนะครับ ตัวลำโพงใหญ่นะครับผมนะครับ เซตนี้ใครที่สนใจให้ติดต่อมาแล้วกันนะใครที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ให้ติดต่อมาแล้วกันนะเบอร์ติดต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ใต้คลิปนี้เลยนะครับเบอร์ติดต่อของที่ร้านนะของผมเลย นะ เบอร์ติดต่อเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับคุณลูกค้า นกสวยนะครับ เป็นเซตพร้อมต่อ อีลุ้มนะครับผม มีบ่วงผีเสื้อด้วยนะครับผมบ่วงผีเสื้อสำหรับใครที่อยากได้บ่วงผีเสื้อก็จะมีบ่วงผีเสื้อนะครับเป็นเซตของบ่วงผีเสื้อ เซตบ่วงผีเสื้อจะมีของ30บ่วงแล้วก็จะมีของ42บ่วงนะจะมี2ขนาด นะ2ขนาดบ่วงนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้สำหรับลูกค้าคนไหนที่เข้ามาชมแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะแล้วก็กดไลค์คลิปทางช่องเราด้วยนะครับผม นะ โอเค นี่เลยนะครับผมนกอีลุ้มนะสำหรับนกอีลุ้มตัวผู้ นะฮะ สวยนะครับผมนะ ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาชมนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้า นะ มีอะไรก็โทรมาตามเบอร์ผมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ